สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ขนมมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ รถบ้านแท้เจ้าของมือเดียวเลยนะคะ คันนี้มาแนะนำนะคะ เป็น Ford Everest นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เทอร์โบดีเซล เกียร์ออโต้ ปี สองพันห้า นะคะ รถคันนี้ใช้งานมาเจ้าของมือเดียวนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล รถสวยทั้งภายนอกและภายในเจ้าของดูแลดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีพร้อมใช้งานต่อได้ทันทีค่ะ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งคัน ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจไม่ขาดไม่โทรมนะคะ สะอาดสะอ้าน เบาะหลังเก็บของได้นั่งได้สบายเลยนะคะ ขับขี่ทางไกลนั่งสบายหายห่วงเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำประวัติดีนะคะ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ช่วงล่างพร้อมนะคะ หายห่วงเรื่องความร้อนเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดแอร์เย็นฉ่ำ เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะคะ คันนี้ภาษีเต็มไม่ขาด คันนี้เสนอขายเงินสดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ล้อยางดีทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆ พร้อมใช้งานต่อได้ทันทีหาใช้ไม่ผิดหวังนะคะ แวะมาดูมาลองขับได้นะคะที่นวมินทร์กทม หรือสนใจโทรสอบถามขนมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ค่ะ พูดคุยราคาต่อรองกันหน้างานได้นะคะ คลิปหน้าขนมมีรถบ้านยี่ห้อไหนมาแนะนำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ขนมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ